มื้อนี้สิเสนอเมนูตำส้มนะคะ ส้มตำค่ะ
เฮ็ดมันสุด
บ่พริกแห้งกับกระเทียมนะคะ ลงไปค่ะ แล้วเราก็ตำลงไปนะคะ นี่ตำเข้าไปค่ะ ให้แหลกพอส่ำหนึ่งนะคะ
กวดน้ำ
เด็ดบักถั่วลงไปค่ะ นี่ เด็ดถั่วลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้แหลกค่ะ
แม่นความเลา
มะเขือเขือลงไปค่ะ
ถูกหมดเลย
บีบมะนาวลงไปนะคะ
ก็อยู่บ่ดีก็เฮ็ดดีจั่งใดก็บอกกล่าวมาโลดจั่งใดก็ได้ เราเป็นคนแนวนั้นอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว อารมณ์
ชูรสค่ะ ปลาร้านะคะ
ใส่ปลาร้า
หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ
พี่บอกหนูด้วยนะ พี่บอกหนูด้วยนะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สิใส่ตอนบักหุ่งลงไปจ้า ฝานแช่เย็นไว้แล้วนะคะ นี่
ตำหลายบ่แซ่บ
นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ว้าว รสชาติเป็นตากินแรงหอมแรงค่ะ หอมแรงตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ว้าว ตำส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ อืม